รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในวันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางนำเสนอประเด็นเนื้อหา ที่เป็นสาเหตุที่เด็ก วัยรุ่นใช้ความรุนแรง วันนี้แพทย์ ที่มาเป็นวิทยากรให้เราทำงานอยู่ที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ อาจารย์ วิมลรัตน์วันเพ็ญ อาจารย์จะพูดถึงกรณีที่เด็กได้ทำผิดใช้ความรุนแรง จนกระทั่งครอบครัวพามาให้พบแพทย์ แล้วก็ได้พบออกมาว่าสาเหตุหลักๆของการที่เด็กใช้ความรุนแรงเนี่ยมีสาเหตุอะไรบ้างค่ะ
สาเหตุหลักๆของการใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาของเด็กนะคะ ปัจจัยหลักๆอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกค่ะ คือการที่เขาถูกทอดทิ้งละเลยตั้งแต่เด็ก แล้วรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีความรักอะไรให้กับเขา ดังนั้นเขาจึงไม่มีความรักความเอื้ออาทรให้กับคนอื่นต่อเมื่อโตขึ้น เวลาเจอเหตุการณ์บางอย่างปุ๊บเขาจึงสามารถทำร้ายคนอื่นได้โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะชีวิตเขาก็ไม่เคยได้รับความรู้สึกดีๆเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดได้จากกลุ่มเด็กที่อาจจะถูกเลี้ยงดูอย่างค่อนข้างที่จะปล่อยปละละเลยค่ะ คือเรียกว่าพอไปคุยปุ๊บไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ปกครองหลักนะคะ ทุกคนแบบโบยไปให้คนอื่นกันหมดนะคะ นี่คือปัจจัยข้อแรกนะคะ คือถูกถูกละเลย สองค่ะ คือพวกที่ถูกตามใจจนเกินไปค่ะ พวกนี้ก็เรียกว่าไม่เคยถูกขัดใจ ไม่เคยถูกหัดควบคุมอารมณ์ตัวเองว่าเวลาไม่พอใจแล้ว เราต้องยอมรับว่าทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีทางที่เราจะได้ทั้งหมดนะคะ ก็เกิดจากการที่พ่อแม่เรียกว่าอยากได้อะไรให้ลูกทำผิดไปแก้ไขอะไรให้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างการยับยั้งชั่งใจตัวเอง การสร้างศีลธรรมให้รู้จักสิทธิตัวเอง สิทธิผู้อื่นก็จะไม่เกิดนะคะ พอโตขึ้นเป็นวัยรุ่นค่ะ ฮอร์โมนเรื่องของเอ่อความใจร้อนนะคะ การใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่สูงที่สุดพอดีนะคะ พอถูกละเลยไม่รู้จักความรัก หรือพอถูกตามใจมากๆจนไม่รู้จักกฎระเบียบ มาบวกกับช่วงวัยรุ่นที่ก็ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ความก้าวร้าวเดี๋ยวนี้เราก็เลยจะพบว่าเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่งของเด็กวัยรุ่นที่พบได้มากขึ้นค่ะ
ถ้าครอบครัวไม่ได้มีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยเยียวยาลักษณะที่เกิดขึ้นแบบนี้ เพื่อจะให้ภาวะจิตใจที่มีความรู้สึกว่าได้รับความรุนแรงมาก่อน ไม่ได้รับการยอมรับมาก่อน ไม่ได้เห็นว่าเป็นคนตนเองเป็นคนมีคุณค่ามาก่อน ถ้าครอบครัวไม่เข้าไปช่วย ไม่มีใครที่จะช่วยในสิ่งเหล่านี้ได้ผลเท่าครอบครัวจริงๆ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง